สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้ง สองสามท่านครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็เตี้ยง้วนชวนคุยนะครับ วันจันทร์ก็ episode ที่แปด วันนี้มีพิเศษก็คือเราเพิ่มช่องทาง สามารถติดตามชมทาง YouTube นะครับ ก็ไลฟ์สดไปพร้อมๆกับเพจ Facebook เตี้ยง้วนชวนคุยเลยนะครับ YouTube ก็เตี้ยง้วนชวนคุยเหมือนกัน เดี๋ยวเราพยายามจะแปะลิงก์ให้
อืม
แล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ก็ช่วยกันแชร์กันเยอะๆ <laughs> เอาพี่ท็อปก่อนอื่น พี่ท็อป พี่เตี้ย พี่ง้วนฮะ แชร์กันก่อนนะ วันนี้เราต้อง
กดไลค์กดแชร์ เออ
กดไลค์กดแชร์กันนิดนึง
อืม
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ เอ่อ อ่า ซูซูกิครับ นะ ซูซูกิครับกัน
ธุรกิจ
กันต่อนิดนึง
ครับ
เรา เราปล่อยให้คนอื่นเขาซักกันไปก่อน เราก็มาคุยกันเก็บตกสถานการณ์ในช่วงนี้แหละ ว่า เอ่อ มีข่าวคราวพิเศษอะไรยังไงไหม ผล ผลออกมาเรียบร้อยว่าเราไปเจอกับใครในรอบรองชนะเลิศนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงในคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศครับ พี่ พี่ง้วนครับ อ่ะ เราก็คุยกันเลย เราไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่แล้ว เพราะว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้ทั้งในเพจของเตี้ยง้วนชวนคุยหรือก็ YouTube ด้วยนะครับ พี่ง้วนครับ เกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นยังไงครับ ทีมชาติไทยที่แบบว่าเปลี่ยน
อืม
อ่า โรเตชันทั้งหมดเลย เป็นยังไงบ้างครับ พี่ง้วนครับ
อืม เอ่อ ก็บอกว่ามองว่าเป็นเกมที่ทางมาโน่แล้วก็ทีมงานเองเนี่ย ก็เหมือนว่าเริ่มมีความมั่นใจนะครับ ถ้ามองจากจำนวนผู้เล่นแล้วก็ เอ่อ คุณภาพของผู้เล่นแล้วเนี่ย มันสามารถมีได้สองทีมกว่า มันไม่ใช่เพราะแค่สิบเอ็ดคนแรกนะครับ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ แมตช์แรก แมตช์ที่สอง แมตช์ที่สามเนี่ย จะเห็นเลยว่ามาโน่เนี่ย เปลี่ยนผู้เล่นเนี่ย ห้าคนทุกเกม นั่นย่อมหมายถึงว่าผู้เล่นที่อยู่ในสควอตน่ะ
อืม
หรือว่าอยู่ในทีมเนี่ย สามารถจะลงไปหมุนเวียนกันได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกมการเล่นเนี่ย มันไม่ได้ตกลงไปนะครับ แล้วก็ยิ่งเจอกับสิงคโปร์แมตช์สุดท้ายเนี่ย จะเห็นเลยว่ามาโน่เองเนี่ย ก็มองว่า แล้วก็เชื่อมั่นว่านะครับ ผู้เล่นที่เขามีอยู่เนี่ย ที่ไม่ใช่สิบเอ็ดคนแรกเนี่ย ซึ่งเป็นอีกทีมที่ เอ่อ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ทางสิงคโปร์เหมือนกันนะ สามารถที่จะลงไปเล่นได้นะครับ พอสิงคโปร์เห็นรายชื่อนักกีฬาของเราเนี่ย ปกติสิงคโปร์จะไม่เล่นแบบนี้นะ สิงคโปร์เนี่ยจะเล่นเกมรับแล้วสวนกลับ แต่พอเราเจอจัดอย่างเงี้ย
อ่า
จะเห็นเลยว่าสิงคโปร์เปิดเกม เปิดเกมใส่เราเลยนะ
อืม
มันมันก็ทำให้รู้สึกว่าทีมไหนที่เล่นเปิดเกมกับทีมชาติไทยเนี่ย
อืม
ในอาเซียนเนี่ย ผมมองว่ามันทำให้ถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นสบายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ เอ่อ เล่นแบบเพสซิ่งหรือว่ากดดันเวลาเขาเสียบอลนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ถือว่าการจัดทีม เอ่อ ของมาโน่วันนั้นน่ะ เอ่อ ทำให้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยมีความสุขนะครับ
อืม
อืม อา นะ ก็ในมุม มุมพี่ง้วนนะครับ อา ก็ ก็คล้าย ๆ กันเดี๋ยว เหมือนตอนนั้นที่พี่เตี้ยเคยบอกไว้ว่า มันเปลี่ยนด้วย ห้า ตัวอยู่แล้ว แล้วพอ พอเกมที่เราผ่านมาเป็นอย่างงั้น พี่เตี้ยเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกแฮปปีไหมครับ?
มันมัน happy อยู่แล้วเพราะว่าชนะก่อนอันดับแรกแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่ผมผมจะจะแตกต่างจากจากง้วนก็คือถ้าสถานการณ์อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันออกมาแล้วว่าเวียดนามเป็นที่หนึ่งหรือที่สองเนี่ยผมว่าสมมติเป็นที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่จัดชุดนี้ก็ได้
อ๋อ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันมันยังไม่มันยังไม่ได้เปิดถ้วยมา
เราเล่นก่อน ใช่
มันไม่ได้เปิดถ้วยมันก็ต้องเลือกว่าอ่ะเอาไหมล่ะก็พักสดซะจะเป็นที่หนึ่งที่สองก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาก็โรเตชันทั้งหมดเอาสดซึ่งถามว่าถ้าวันนั้นจะออกเสมอหรือว่าแพ้ก็ยังยังยังโอเคอยู่กับกับเรื่องของของแผนที่ที่ต้องการให้เดินไปถึงจุดจุดจุดเป้าหมายได้เพราะว่า
อืม อืม
คือถ้าสมมติว่าเป็นเวียดนามเป็นที่หนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามเอาชนะสิงคโปร์ซึ่งความกล้าตรงนั้นมันอาจจะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทั้งชุดได้ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีนะถือเป็นความโชคดีว่าเราเรามีเราได้ได้ได้สองเด้งไม่ว่าจะเป็นเก็บสดชุดใหญ่แล้วชุดเล็กไปเนี่ยมันสร้างความตื่นตาตื่นใจให้โอกาสหลายๆคนได้เล่นได้มีสควอตที่ใหญ่ขึ้นซึ่งมันมีมีแต่เด้งกับเด้งอาจจะเป็นถ้าเป็นภาษาพนันก็สามเด้งนะ
ชนะ <laughs>
อา ครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ พอดีเดี๋ยวกำลังแก้ แก้ แก้ของ ของพี่ท็อปนิดหนึ่งก่อน เสียง เสียงพี่ท็อป อื้อฮือ เสียงพี่ท็อปคือครื้นเครงมาก
ดังปะ พอไม่เป็นไร
พี่ท็อปครับ แล้ว อ่า ในมุม ในมุม พี่ท็อปได้ดูไหม ผมอะไม่ได้ดู ผมบอกก่อนผม
ได้ดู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 ตั้งใจดูเลย
อา
ครับไม่ในในมุมผมในมุมแฟนบอลเหมือนเดิมผมว่าผมผมดีใจได้ได้เห็นนักเตะที่เหลือได้ลงเล่นพี่แล้วก็แล้วเขาลงเล่นแล้วเขาก็ใช้โอกาสคุ้มนะน้องๆที่ลงไปอ่ะแล้วก็มองว่าผมว่ามองเกมเนี้ยกับสิงคโปร์อ่ะว่าเราเล่นได้โฟกว่ากว่ากว่าสองเกมแรกอ่ะอาจจะเพราะว่าช่วยกันเล่นด้วยมั้งแล้วก็อย่างที่พี่ง้วนบอกอ่ะเขาเปิดเขาเปิดหน้าใส่เราเราอาจจะแบบเล่นได้ถนัดหน่อยไม่ต้องแบบ
ครับ
สบายใช่
ไม่ต้องไปเก่งมากไม่ต้องไปขึงมากอะไรเงี้ยแต่ผมก็
อืม
ผมก็ดูการต่อบอลอะไรเออผมผมผมเลยเออเขาเขาเขาใช้โอกาสเขาได้ดีครับตั้งแต่ที่ลงมาในชุดเนี้ยอ่าก็ก็มีความสุขเหมือนกันเออความสุขแน่
ครับ มีความตั้งใจมากมีความตั้งใจมาก
อืม
ๆใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคน
โอ้โฮแต่ละคนก็
อาจจะมีเกมหนักหน่อยแรกๆอ่ะ <laughs> แรกๆมันก็ไม่รู้หวดกันเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเอ๊ะมันอะไรกันวะเนี่ย
ใช่เข้าบอลกันแรงใช่สิงคโปร์ก็ต้องการตัดเกมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ว่าเออพอพอดูภาพรวมแล้วโอเคผมก็ happy ครับ
ครับ นะ ก็ทุกคน happy หมด ฟอร์มการเล่นก็ดี ได้ Rotation ได้เห็นผู้เล่นอื่น คนอื่น ๆ ด้วยนะครับ ก็
ใช่
ก็อาจจะมีกวินนะ ยังไม่ลงนะพี่ <chuckles> กวินก็เอามา
<chuckles>
มาดูแล
มีกวินกับเจรบโพขีที่
เพื่อนๆอ๋อ จะลบด้วยอา
อ่า
อ่า
ๆ มี มีอีกไหมพี่?
เสียดายเดี๋ยวคงได้ลงถ้ามีโอกาส ครับ
อา เดี๋ยวได้ลงนะ เดี๋ยวได้ลงนะครับ
มีโอกาสมีโอกาส
ทำไมเวียดนามต้องพูดข่มไทยด้วยครับ คุณมิสเตอร์เอ็มส่งข้อความเข้ามาถาม อืม ก็
ปล่อยปล่อยมันโม้ไปก่อนเถอะมิสเตอร์เอ็มปล่อยมันโม้ไปเถอะเชื่อเถอะไม่
สไตล์แหละเขาก็ต้อง
อ่า
รอด
คำพูดเราต้องเราต้องทำใจเนาะ
ไม่อ๋อ ไม่รอเราใช่ไหมอาๆๆ
เออไม่รอดไม่รอด
ๆๆ
เราต้องทำผลงานให้ในสนามให้ได้
อ้าวพี่เอ๋
เอออย่าเพิ่งพูด
ภาคภูมิทักมา
ไทยอ่ะอย่าเพิ่งพูด
ใช่อย่า
พี่เอ๋ภาค
อะไรทั้งสิ้น
เพิ่งพูดไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปเถียง
เออ ไม่ต้องไปเถียงอ่าไม่เป็นไรปล่อยโม้ไป
อ่าพี่เอ๋
ใช่
ภาคภูมิทักมาบอกว่า สวัสดีครับลุง คุณลุงทั้ง สี่ ท่าน เอ๊ย ผมเป็นน้องนะพี่ ผมไม่ใช่ลุง
<chuckles>
นะครับ
อืม
ปลาหมี่หลังก็ไม่ได้กินสักทีนะครับ
ต้องติดตามเลยนะ
อืม
เออปลามีลัง
<chuckles> เป็นล่าง <laughs>
อา เดี๋ยว อ๋อ นี่คุณ คุณกรณ์ คุณกรณ์ถามเรื่องอุ้มกลับบุรีรัมย์ ก็ยังไงดี พี่ท็อป พี่ท็อป เอาพี่ท็อปดีกว่า พี่ท็อป อุ้มกลับบุรีรัมย์เป็นไงพี่?
อืม
อ่ะก็ดีไง ก็เขาเขาก็ ก็น่าจะเป็นกลับมาเป็นสีสันให้บอลไทยได้อีกครับ เพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาก็ success นะที่ญี่ปุ่นในเจลีก ผมว่ามันดีอ่ะ เพราะว่าจู อยู่แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวอย่างเป็นแบบอยากให้รุ่นน้องเออเป็นเหมือนกับ เป็นคนที่แนะแนวน้องๆเพื่อที่ก้าวตามเขาไปต่อไปอะไรเงี้ยผมก็ก็ดี ครับ
อืม
ครับ ผมก็ว่าไทยลีกก็ อ อ้าว ก็มันขึ้นอะ มันขึ้น บุรีรัมย์ก็จะ
อืม
จะเข้มข้นมากกว่าเดิมหน่อย ถ้ามีอุ้มกลับไปก็จะมีมิติมากกว่าเดิม ก็
แต่ใจจริงผมก็อยากเขาอยู่ต่ออีกหน่อยนะ <laughs> อยากอยากให้เขาอยู่ตรงอีกนิดนึง
ใช่ กลับมาเร็วไปหน่อย
เออ กลับมาเร็ว
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็ลุยกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
อ้าว
กลับกลับมากลับมามันได้ตัวเลขเยอะขึ้นก็น่ากลับล้อ
อา
อืม
โอ้โห
สำคัญตัวเลขเนาะ
เออ เออ อัน
สำคัญ
เออ
นี้ก็
ตัวเลข
ก็ อันนี้ก็
นักกีฬา
ก็
หนึ่ง
อาชีพเนาะ
ว่ากันไปในตามนั้นตามตัวเลข
กลับมาได้ตัวเลข มากขึ้นสองได้อยู่กับลูกกับเมียได้อยู่กับครอบครัวเพื่อนฝูงสามเอ่อได้มายกระดับบอลไทยได้
best offer ครอบครัว
ได้มาจูบปากกันอีกครั้งหนึ่งมันก็โอเคอยู่
ฮะฮะฮะ
อา นะครับ เอามาคุย พูดถึงคู่แข่งขันของทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ พี่เตี้ยครับ เป็นยังไงครับ
ครับ
มัน แต่มันเล่นสนามเป็นกลางมันก็ดูไม่ค่อย
เอ่อ
ไม่ค่อยมีผลเท่าไรวะพี่ เล่น ก็ที่ ที่เดิม เล่นที่สิงคโปร์เหมือนเดิม สนามเดิม
คือคือเราอะได้เปรียบอยู่แล้ว ในส่วนของ
อา
ต้องบอกว่าความคุ้นชินกับสภาพสนามเมนสเตเดียมเนี่ย เราเราถือว่าเราโชคดีนะที่
ครับ
ที่ได้เล่นที่นี่ตลอดแล้วก็
อือฮึ
น่าจะโชคดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าถ้าเราพูดถึงจริงๆมัน ทั้งหมดเจ็ดเกมเนี่ยเราเล่นที่นี่หมดเลยอ่ะ ถ้าเราได้แชมป์อ่ะ
ได้เปรียบ สิ้นสนาม
อาใช่เพราะว่า
เพราะฉะนั้น อ่า
อืม
ในขณะเดียวกันตัวผู้เล่นของเวียดนามที่ผมดูแล้ว มันน่าสนใจมากๆ ก็เบอร์ยี่สิบสอง เทียนลินเหงียนเทียนลินเนี่ย
สิบเก้า
นะ แข็งแรง
ไอ้นี่ยิงเยอะอืม
แข็งแรง ใช่ ไอ้คองเฟือนก็โอเค
ห้องเฟือน
แต่ผมชอบไอ้เบอร์เจ็ด เหงียน เหงียน อ่า ฮองดองฮุยเนี่ย ผมว่ามัน
เหรียญคองดองฮุย
เออ มัน มันดู มันดู มันดูเป็น เป็นนักเตะที่มี มีทักษะที่ดีนะ
อา
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็น คือตอนนี้เราตั้งแต่มีเวียดนามเล่นมา สามสี่ เกมเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเป็น มันเป็นเกมที่ยังไม่ได้โชว์ของเต็มที่ ความ ความคิดผมนะ มันเหมือน
ครับ
มันเหมือนเล่นแล้วไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ เจอ อ่า เจอกับ อ่า ใครล่ะ ลาวก็ชนะไม่เยอะ อินโดก็
อือฮึ
อ่า เล่นซะจนอินโดไม่มีโอกาสได้สู้ได้ แต่ว่ายิงไม่ได้ ในเดียวกัน อ่า มาเล่นเกมสุดท้ายกับกัมพูชามันก็คนละเกรดอ่ะ ซึ่งเราเห็นแล้วเออ
อืม
อือฮึ
มัน มัน มันยังไม่ปล่อยของหรือเปล่าวะ
เนี่ยผม
<chuckles>
ผมก็คิด คิดเหมือน เหมือนพี่เตี้ยเลยเนี่ย ผมว่า เอ่อ เวียดนามยังไม่ปล่อยของหรือเปล่า ถ้าพี่ว่าไงครับ เวียดนามเขาปล่อยของยังครับ?
ก็ไม่สุดอ่ะก็ตัวหลักก็พักไปหลายคนเหมือนกันนะอย่างฮองเด็กเองเบอร์สิบสี่ที่เป็นตัวหลักตรงมิดฟิลด์ก็ไม่ลง ปกติ
อืม
อา
ก็จะลง นะครับก็อาจจะมีพักบ้างนะเพราะว่าจริงๆแล้วทีม ทีมอย่างเวียดนามเองกับกัมพูชาเนี่ยผมว่ามันไงก็ห่างชั้นอยู่แล้วล่ะนะครับแต่พอดีวันนั้นมันสุดท้ายแล้วเวียดนาม
อืม
ก็อาจจะไม่ไม่ร้อยละเอาถ้าบอกตรงก็ไม่ร้อยนะครับพักตัวหลักเหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันสามเกมแรกค่อนข้างจะหนักหลายอย่างคือ
อืม
กัมพูชาเองก็ก็อยากจะไว้ลายเหมือนกันนะ
อืม
คอนดะก็คงสั่งลูกทีมลุยด้วยแล้วก็พยายามจะเล่นให้ดีที่สุดในแมตช์สุดท้าย นะครับมันก็ก็ต้องวัดความสามารถแล้วก็เทสผู้เล่นไปในตัวด้วยนะมันก็เลยทำให้ตัวว่าเกมเนี่ย มันเปิดทั้งคู่นะครับแต่อย่าลืมว่าเวียดนามเองก็ไม่ได้จัดชุดที่ดีที่สุด
อืม
ลงไปเล่นน่าจะเห็นเลยว่าการเอ่อ pressing หรือว่าความเข้าอกเข้าใจในเกมเนี่ยจะเห็นเลยไม่แตกต่างจากชุดจริงๆของเขา นะครับถ้าเป็นชุดเต็มเนี่ย ผมเชื่อเลยว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้เกินครึ่งสนามแน่นอน
อืม
นะเมื่อวานก็มีหือมีอือนิดนึงนะครับมันก็รู้ว่าเกมมันเริ่มเปิด
อ๋อ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วความเฉียบคมจังหวะสุดท้ายของฟุตบอลเนี่ย
ครับ
เวียดนามเนี่ยก็ต้องดีกว่ากัมพูชา นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจะเห็นว่านักเตะที่เกรดดีกว่า แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวดีกว่าเนี่ย ยังไงมันก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วเรื่องความความความเรื่องความมีประสบการณ์ในเกมระดับเนี้ย ผมเชื่อว่าเวียดนามยังไงก็ดีกว่านะครับ แต่เวียดนามก็ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่ได้คาดหวังว่าไอ้คู่แรกเนี่ย อินโดนีเซียกับมาเลมันจะยิงขนาดนั้น
อืม
อ่าพออินโดมันโดนก่อนมันก็กลายเป็นอีกเกมมันต้องเปิดแล้วมันต้องเอามันแพ้ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อ่าใช่
ครับ
ก็ทำให้ถึงว่ามันมันกลายเป็นเป็นอีกเกมเลยนะเราก็ถ้าเกิดว่าอินโดเล่นแบบวันที่เจอเวียดนามเนี่ย ไม่เสียประตูก่อน ผมก็เชื่อว่าสกอร์คงไม่ถึงสี่หนึ่ง
อื
คงไม่ถึงสี่หนึ่ง
ม
นะครับ
อืม แต่ผมว่า ผมว่า เขา เวียดนามเขาก็อยากเจอเราก่อนมั้งพี่ พี่ท็อปว่าไงไหม?
อืมผมว่าไม่คาดคิดไม่คาดคิด
เวียดนามเขา ผมว่าเวียดนามเขาอยากเจอเราก่อนอะ ถ้าเจอไทยรอบรองเนี่ย มันก็กดดันน้อยกว่าเจอรอบชิงเปล่า?
ผมว่ามันพอกันแหละ
เออ
อืม
อา
จะเจอตรงไหนก็พอกันเพียงแต่ว่าไอ้ทีมเนี้ยเรากับเวียดนามอ่ะใครชนะได้แชมป์
อ่า
อืม
อา จริง จริง
ใช่
ประเมินเรียบร้อยแล้วมันเหลือแค่สองทีมนี้แหละ
อืม
อืม
ผมว่าสิงคโปร์เองก็บอกแล้วว่าถ้าเห็นฟอร์มแบบนี้ชุดเต็มก็
สิงคโปร์ก็เนาะเกือบชุดตัวจริงเลยนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ยาก ยากคือดูฟอร์มดูอะไรแล้วลำบากอินโดก็อาจจะมีแค่ความคล่องตัวของนักบอลแต่ว่าก็ไม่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 ถึงขนาดแบบน่ากลัว
ครับ
อืม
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 เอาหน้ามันน่ะ
ใช่
มัน ๆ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 
สนุกสนุก
อ่า พี่ท็อป พี่ท็อป เดี๋ยวผมขออนุญาต mute ไมค์ไว้ก่อนนะพี่ ถ้าจะพูดบอก บอกนะพี่ <laughs> เสียง เสียงค่อนข้าง โอ้โฮ ครื้นเครงมากนะครับ
ก็ดีนะก็มีดนตรีเล่นให้ฟังไง
ก็
อ่า
ไม่ มัน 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 ด มัน แต่ว่าเสียงพี่ต้องดังกว่าเพลงไง <chuckles> นี่คุณ
อ๋อได้ได้ได้
คุณหญิงพิณเขาบอกมาเนี่ยว่า เสียงเพลงดังกว่าเสียงโคชแล้วค่ะ อืม
อ๋อ
ครับ
โอเค
คุณมิสเตอร์เอ็มถามว่า Bailey ลาวเล่นชลบุรีได้ไหม อืม
ไม่ได้ไม่มีตังค์ตอนนี้
โอเค ตังค์หมดแล้วครับ
<laughs>
เอ๊ย เอ๊ย อะไรตังค์หมดที่ไหน เพิ่งได้ตังค์ไปจากนี่ไปไม่ใช่เหรอ
อืม
มันไปใช้หนี้ดิพ่อ
โอเค สวัสดีครับ ต้นและพี่ ๆ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่วรวุฒินะครับ
สวัสดีครับ
อืม